คือ หมู อยู่ในแก้วอยู่ในแก้วนี้ ทีนี้ให้ยกไม้ได้สองไม้แล้วให้หมูออกมาจากแก้ว
อ๋อได้ได้ได้นี่
ยก
นี่
อะไร
มันมันไม่ใช่แก้วอันนี้ไม่ใช่แก้ว
มันไม่ใช่ตัววาย
เอา
มันมันต้องเป็นแก้วแก้วแชมเปญน่ะเหมือนตัววายอ่ะ
เอาแบบแบบไหนเนาะอ่ะเอาไหมอ่ะ
อ่า ห้ามห้ามโดนตัวหมูนะ
ห้ามโดนหมู
ใช่
แล้วก็ให้ให้เป็น
จะต้องจะต้องเป็นรูปรูปตัววายเป็นรูปแก้วนะให้หมูอยู่ในแก้วเหมือนเดิม
อ๋อให้เป็นรูปตัวแก้ว
ให้
ให้หมู
เหมือน
ยกให้ยก
อยู่นอก
เดิม
ได้สองไม้ให้ยกได้สองไม้
แก้ว
ก็นี่ไงสลับกันนี่ นี่ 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 นี่
อะไรไม่ได้ไม่ได้
เอาก็สอง
คือไม่ใช่ยกจะต้องห้ามวางที่เดิมยกก็ต้องเปลี่ยนที่ อันนี้ยกก็คือวางที่เดิมไม่ได้เหมือนเหมือนเรายกอย่างนี้แบบนี้แบบนี้ก็ถูกหมดดิอันนี้ยกถ้างั้นยกนี้อันนี้ยกนี้ไม่ได้
เอา วางที่เดิมไม่ได้ เอา
ยกวางที่เดิมไม่ได้
ก็บอกไม่ ถึงแบบนั้นมันก็จะผิดอยู่ดี
อ่ะไปไปเบลเฉลยไป
ไม่ไม่ยกวางที่เดิมไม่ได้
เอาเบลเฉลยเบลได้ไหม
ยกวางที่เดิมยอมแล้วเหรอ
เอา
ให้ร้อยหนึ่งถ้าทำได้ให้ร้อยหนึ่ง
แก้วแก้วแก้ว
ให้อยู่ในแก้วเอาแก้วก็ได้แก้วแก้วแก้วแชมเปญเนี่ยให้หมูออก
ให้อยู่ในแก้วให้อยู่ใน ให้อยู่ในแก้วเหมือนเดิม
โบลืมแล้วอ่ะ
ให้อยู่ในแก้วเหมือนเดิม
ให้อยู่ในแก้วเหมือนเดิม
อ๋อจำได้ละ
ให้มันอยู่
ง่ายมาก
อ๋อไม่ใช่ให้หมูออกจากแก้วให้หมูออกจากแก้ว
อ๋อ นี่ ให้หมูออกจากแก้ว
อ่ายกสองไม้
ให้มันอยู่นอกแก้วอ่ะ
ให้อยู่นอกแก้วให้หมูออกจากแก้ว
ก็นี่ไงนี่ออกไป
บอกว่าอย่าโดนหมู
อ๋อ อ๋อเอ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 อ
<laughs>
ห้ามจับหมูให้จับได้สองไม้แล้วให้หมูนี่ออกจากแก้วนี้
จับได้สองไม้
นะครับ แต่ห้ามวางวางที่เดิมนะไม่ใช่ว่าเออให้ให้ให้หมูออกจากแก้ว
ให้หมูออกจากแก้ว
อ่าทำได้เอาไปร้อยหนึ่ง
ให้ตัวแก้ว
ทำได้เอาไปหนึ่งร้อย
ไม่ผมจะเอา
นะ
ขอ
อ๋อ
นะครับคนปตรีจะแพ้คนปสองปสามนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เอาละครับ อ๋อถ้ายอมยอมได้นะครับเดี๋ยวปสามจะเฉลย
เอาพอตามรู้แล้วเหรอ
อ๋อปสามเขาเก่ง
อ่าหมูอยู่ในแก้ว ให้ให้หมูออกจากแก้ว
อ่ารับสมองกันหน่อยนะครับนี่นะครับเป็นเขาเรียกว่า เอ่อเกม มายากลประลองปัญญา
นี่ไงแก้วนี่เอาไป
โอ๊
เอาแก้วอะไรไปนะ
ย
ก็
เก้าอี
แก้ว
แก้ว้แก้วขามาเอียงอยู่
แก้ว ไม่ได้ไม่ได้
เก้าอี้
ข้าง
ไม่ได้แก้วอะไรอะไรเป็นยังไง
ก็นี่นี่แก้วแต่
แก้วอะไร ไม่
มันคือ
ว่าขา
แก้วไม่ไม่ไม่
เก้าอี้
แก้วขาแก้วมาอยู่ข้างๆ
ไม่มีแก้ว ไม่ใช่ไม่ได้แก้วมันก็ต้องอยู่ตรงกลางขามันเนี่ยมันจะตั้งไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เอากลับไปที่เดิมครับ
โอ้ยนออ่ะอ่ะ
กลับไปที่เดิมครับ หยิบได้สองไม้นะครับให้หมูออกจากแก้วนะครับ นะ
ไอ้ไอ้
ยอมหรือเปล่าครับนะเป็นเกมสนุกสนุกนะครับเล่นในครอบครัวได้นะครับนะ
หมูออกจาก
หรือเล่นใน
แม่ชอบขี้
แก้ว
วงเล่าเล่นอะไรนะครับนะ
โกงอ่ะ
ได้นะครับนะ
เมื่อกี้เห็นนะว่าหัวเราะ
หรือเล่นเล่นในเพื่อนๆนะครับ
แม่หัวเราะ
เป็นเกมประลองปัญญาของเด็กน้อยก็ได้นะครับแต่นี้เด็กปตรีก็
เพราะแม่หัวเราะดูหน้า
อันนี้
อ๋อจับแค่สองไม้
แม่ดิ
จับสองไม้นะครับให้หมูออกจากแก้วนะครับ
เอาเอาเป็นไร
ให้หมูออกจากแก้วนะฮะ
หนึ่ง
โอ้ย อะไร
แก้วอะไรนะแก้วแตก แก้วแตก แก้วแตก ยอมไหมครับยอมไหมยอม
ก็นี่ไงแก้ว
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันยังอยู่อยู่ในหมูหมูยังอยู่ในแก้วอยู่
อีกข้าง นี่ไงแก้ว
หมูยังอยู่ในแก้วอยู่
แต่ข้างหนึ่งสั้นกว่า
ไม่เอาไม่เอา อ้าวเด็กยอมไหมยอมให้เด็กปสามเฉลยยอมไหม
อ๋อสองสองนี่ไง
ยอม
สอง
ยอมให้เด็กปสามเฉลยไหม
เอาถูกไหม
ให้เด็กให้เด็กปสามเฉลยไหมโทษโทษมา
อ่ะอ่ะอ่ะเฉลยเฉลย
โอ้ยถ่ายของเถอะ
อ้าวมาดูเด็กปสามจะเฉลยนะครับ
ไป อ่ะยอมละ
ฮะ
ยอมแล้วครับปตีปตียอมแล้วนะครับ
อ่ะไป ยอยอม
คิดก่อนลืม
เอ่อปตียอมแล้วนะครับปตียอมนะครับ
อะไรนะ อันนี้เหรอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออ
ใช
อ่า
่ โอ้โห
เอาโอ้
เด็กปตีหมูออกจากแก้วแล้วครับนี่ครับแก้ว
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้หมูออกจากแก้วจริงๆครั้บ
โอ ย
ต้องให้รางวัลแล้วครั้บเด็กปตีป้ตียอมแพ้ปสามครับนี่ฮะหมูออกจากแก้วแล้วครับ
เด็กเอ ยเด็กเอ ยเด็กเด็ก เด็กเด็กเออเด็กวิทย์กัน